อินเวอร์เตอร์นะครับ เป็นหม้อแปลงเทอร์ลอย หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ เอ็ม พี พี ที ชาร์จ หกสิบ แอมป์ แล้วก็ใส่สายโซลาร์เซลล์นะครับ โซลาร์เซลล์จะดูฝั่งนี้นะครับ จะมีขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบแสดง ตัวนี้จะเป็น เอ่อ เอ ซี output นะครับ จะมี neutral แล้วก็ลายบอกให้เข้าช่องนี้ อันนี้เป็น เอ ซี input นะครับ สำหรับเครื่องปั่นไฟเวลาเราชาร์จแบตเตอรี่เวลาไม่มีไม่มีแดดครับ นี่คือสายแบตเตอรี่ขั้วลบแล้วก็ขั้วบวกครับ ขายจะเป็นน็อตเบอร์สิบ เสร็จแล้วเราก็จะมาต่อกับแบตเตอรี่ ครับ ชุดนี้จะมาต่อแบตเตอรี่โดยใช้สายอนุกรมนะครับ สายอนุกรมหนึ่งตัว เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ ชุดนี้จะเป็นชุดเบรกเกอร์ ดี ซี แล้วก็ surge กันฟ้าผ่า จากโซลาร์เซลล์มาผ่านชุดนี้แล้วก็ออกมาเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็ชาร์จลงแบต ไปใช้งาน ชุดไปใช้งานก็เป็น เอ ซี ออกแล้วก็มาผ่าน ตู้โหลดไฟฟ้าของบ้านครับ แล้วก็ไปใช้งานแล้วก็จะต่อไปใช้พวกปลั๊กพวกแสงสว่างได้ภายในบ้านนะครับ โซลาร์เซลล์ตอนนี้ลงมาแล้วครับ วัดโวลต์ ดี ซี ได้ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ ดี ซี ข้างบนเราใช้แผง สี่ร้อยห้าสิบ จำนวน สาม แผงนะครับ การต่อแบตเตอรี่นะครับ ขันอนุกรมแบตลูกที่หนึ่งนะครับขั้วบวกเข้ากับ ขั้วลบของลูกที่สองให้เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แบต แบตเจลเนี่ยลูกหนึ่งก็คือ สิบสอง โวลต์ เราจะทำเป็นระบบ ยี่สิบสี่ ก็คืออนุกรมขั้วบวกกับขั้วลบลูกที่หนึ่งมาลูกที่สองนะครับ ส่วนขั้วที่เหลือก็จะเป็นขั้วใช้งานนะครับ ขั้วบวกกับขั้วลบเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ไปที่อินเวอร์เตอร์ของเราครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ เราจะมีปลั๊กชุดนี้เป็นปลั๊ก สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เอาไว้สำหรับหุงข้าวที่แล้ววิธีการเปิดเครื่องนะครับ test โดยช่างอาทิตย์ครับ วิธีการเปิดเครื่อง กดค้างไว้นะครับ สามวิ หนึ่ง สอง สาม ครับ หน้าจอก็จะแสดง พอหน้าจอแสดงแบบนี้แล้วให้มาเปิดที่เบเกอร์ ดี ซี ครับผม เบเกอร์ ดี ซี โซลาร์เซลล์ครับ แผงโซลาร์เซลล์ก็จะขึ้นมา เหมือนในรูปเลยนะครับ นี่ กระแสชาร์จนะครับ ดูได้ครับ แรงดันชาร์จ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ กี่โวลต์นะครับ เปิดคนรู้อะ ลูกที่สาม ลูกที่สอง ลูกที่สอง กับลูกที่สาม ลูกที่สี่ไม่ใช่ หนึ่งปัจจัย หนึ่งปัจจัย โอเค โอเค ลอง โหลดที่ใช้นะครับ เราก็จะเดินปลั๊ก ปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์มาให้กับตู้แช่นะครับ ตู้แช่ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเป็นตู้แช่ของ ที ซี แอล ประหยัดไฟนะครับ เป็นตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ เดี๋ยว ก็จะปิดนะครับ เพื่อรักษาความเย็น จะเอาของมาแช่